ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนค่ะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลข สูตรคำนวณของพระอาจารย์ขอนแก่นนะคะ แนวทางของพระอาจารย์เคยให้นนทิยาลงตั้งนานแล้วนะคะ เขาพรรษาเพิ่นบ่ให้นะคะเพิ่งจะ มาให้งวดนี้งวดแรกนะคะ พระอาจารย์บอกว่าเขามาสี่งวดซ้อนนะคะ งวดที่ผ่านมานี่ เขาสามตัวโต๊ดคือสี่สี่ศูนย์นะคะ แล้วก็เขาสี่สี่บนนะคะ คลิปนี้สูตรนี้จะเป็นบนอย่างเดียวนะคะสำหรับงวดนี้นะคะ งวดนี้ให้มาแล้วนะคะ เป็นบนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่างนะคะให้มาทั้งสามตัวทั้งสองตัวแล้วก็ให้เลขหาโตมาสามตัวท้ายของรางวัลที่หนึ่งนะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพระอาจารย์ขอนแก่นนะคะ งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด นะคะ พระอาจารย์กราบนมัสการค่ะ
เจริญพรคุณโยม
ได้เอาแนวทางของพระอาจารย์มาลงโดนแล้ว เดี๋ยวนี้เขายังบอกค่ะพระอาจารย์
จ้าเขามาซีมงวดแล้วคุณโยมอันวันนี้อาตมาว่า จำพรรษาอยู่ก็เลยบ่อยากปล่อย
อ๋อ เขามาสี่งวดซ้อน
จ้าอันนี้
เอ่อเขาบนหรือเขาล่างค่ะพระอาจารย์
นี่เป็นบนอย่างเดียวเด้อคุณโยม
อ๋อ บนอย่างเดียว
อ่า สามตัวแรกเนาะ
ค่ะเดี๋ยวค่ะ บนอย่างเดียว
จ้า
งวดที่ผ่านมานี่ เข่าสามตัวหรือสองตัวค่ะ
สามตัวทั้งสองตัว
เข่าทั้งสามตัวสองตัวนี่เข่าตรงๆหรือเข่าโตเอ่อโตโต้ค่ะพระอาจารย์
เขาโต๊ดแล้วก็ตรงซีซี
เอ่อ งวดที่ผ่านมานี่พระอาจารย์ให้ สี่สี่ศูนย์หรือจังใดค่ะพระอาจารย์
ให้ศูนย์ซีซี โอ้อันนั้นให้ซีซีไอ้ให้ซีซีศูนย์มันออกศูนย์ซีซี
อ๋อให้สี่สี่ศูนย์
บัดนี้ได้ได้ทะเลกันซีซี
ก็เลขก็เลขตัดเป็นสี่สี่กับสี่ศูนย์แบบนี้เห็นบ่ค่ะพระอาจารย์
สอง จ้าจ้า
อ๋อมันเลขเขามันเลขเขาสองตัวแล้วก็เขาสามตัวต้นอ๋อค่ะนนทิยาเข้าใจแล้วค่ะ
จ้า
ที่จริงเลขสามเลขเอ่อเลขเบิ้ลเนี่ยมันก็แค่หมุนได้แค่สามกลับน่าจะเข้าตรงๆนะคะพระอาจารย์
จ้าเพราะว่าอัน มันมันสิมีอยู่ เลขข้างบนนี่มันสิมีอยู่อัน หาตัวหนึ่งเด้คุณโยม
เออ
บัดนี้จำจับตัวบ่ถือ
ค่ะ
จับบ่ถือหลักมันก็เลยเข้าตัว
อ๋อแล้วเขาโต้น
จ้า
งวดนี้พระอาจารย์เฮ็ดไว้แล้วแม่นบ่ค่ะ
เรียบร้อยแล้วจ้ะ
เออนนทิยาพร้อมแล้วค่ะ
เก้าหนึ่งสอง
เก้า หนึ่งสอง
แปดหกสอง
แปดหกสอง
เก้าหนึ่งหก
เก้าหนึ่งหก
สองตัว หนึ่งหกหนึ่งเก้า
หนึ่งหก หนึ่งเก้า
บัดนี้ถ้าสิมาเบิ่นก็คือเก้าเก้า
เก้าเก้า
หกหก
หกหก
แปดแปด
แปดแปด
สองสอง
สองสอง
หนึ่งหนึ่งเท่านี้แหละคุณโยมบนอย่างเดียวเด้อ
หนึ่งหนึ่ง อ่ะเลขเลขสามตัวมีเก้าหนึ่งสอง
จ้ะ จ้ะ
แปดหกสอง เก้าหนึ่งหกพระอาจารย์เน้นชุดใดค่ะ
เน้นทึ่ง ทึ่งเบิดเลยน้ำหนักพอกันคุณโยม
อ๋อ น้ำหนักน้ำหนักเท่ากัน แล้วเลข
อัน
เลขสองตัวมีหนึ่งหกหนึ่งเก้าเก้าเก้าหกหกแปดแปดสองสองหนึ่งหนึ่งพระอาจารย์เน้นชุดใดค่ะ
น้ำหนักพอกัน เพราะว่าอาตมาเฮ็ดเฮ็ดงวดนี้เฮ็ดมาได้หาโตก็คือ เก้าหนึ่งสองแปดหก เลขหาโต สิมีสามโตของรางเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งเด้อคุณโยม
เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวนนทิยาขอจดเลขหาตัวเนี่ยค่ะ มีเก้า
หนึ่ง
มีหนึ่ง
สอง
มีสอง
แปด
มีแปด
หก
มีหก
ถ้าถ้าคุณโยมมักกันคู่ใดจับใส่ได้เลข เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสิอยู่นี่ล่ะภายในหาตัวนี่ล่ะขันมีสามตัวแล้วสองตัวก็อยู่ในหันคือเขา
อ๋อ เลขเลขหาตัวนี่จะมีสามตัวท้ายของรางวัลที่หนึ่งคืออยู่ในนี่แม่นบ่ค่ะ
จ้าถูกต้อง
มันจะมาทุกงวดบ่ค่ะพระอาจารย์
ที่เฮ็ดมาหางวดนี้แล้วอาตมาว่างวดที่หาละ
อ๋อ
บ่พลาด แต่ว่า
มามาสี่งวดแล้ว
ออกมาย่ำใดสิบ่เกี่ยวกับลางเลยคุณโยม
ค่ะ
จ้ะ
มาสี่งวดติดแล้ว
ครับงวดที่หานี่นะ
มันจะเป็นห้าตัวมาสามตัวสามตัวบนแมันบ่ค่ะ
จ้าถูกต้อง
มาสามตัว สามตัวบน สามตัวบนหรือสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง
จ้าจ้า
สามตัวท้าย เดี๋ยวนะคะนนทิยาขอทวนแน่
จ้ะ
อ่า แนวทางของพระอาจารย์ขอนแก่นงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด เข้ามาแล้วสี่งวดซ้อน งวดที่ผ่านมานี่เข้า สี่สี่ศูนย์ ตัด สี่ศูนย์ กับ สี่สี่ กับเข้า สี่สี่ เข้าสามโตต้นแล้วก็เข้าสองโตบน คลิปนี้หรือสูตรนี้จะเป็นบนอย่างเดียวนนทิยาเข้าใจถือบ่
ถูกต้อง
เลขสามตัวบนพระอาจารย์ให้มาสามคู่คือเก้าหนึ่งสอง แปดหกสอง เก้าหนึ่งหกน้ำหนักเท่ากัน สำหรับเลขสองตัวหนึ่งหกหนึ่งเก้าเก้าเก้า
จ้ะ
หกหก แปดแปด
อืม
สองสองหนึ่งหนึ่งน้ำหนักเท่ากันแม่นบ่ค่ะพระอาจารย์
จะจะเอาเพิ่มเพิ่มเก้าสองเนี่ยคุณเนาะคุณนาย
เก้าสอง
จ้ะ
สำหรับเลขเลขหาโต เอ่อเลขเพิ่มเก้าสองเลขหาโต มาสามโตหรือสามตัวบนหรือสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งจะมีหาโตมาสามโตมีเก้ามีหนึ่งมีสองมีแปดมีหก
จ้ะ
ตรงมันบ่ค่ะพระอาจารย์
ถูก ตรงจ้ะ
อ่าแนวทางของพระอาจารย์นี่จะมีคลิปเดียวม้วนเดียวจบหรือว่ามีโค้งสุดท้ายบ่ค่ะ
ม้วนเดียวจบจ้ะเพราะว่า
บ่
มันเรียบร้อยไปแล้ว
บ่มีความฝันประกอบตัวเลขมันบ่ค่ะพระอาจารย์
บ่เกี่ยวกับความฝันครับ
อ๋อ อ้าวกราบขอบคุณพระอาจารย์หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะวันนี้ขอ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของพระอาจารย์นะคะกราบขอบคุณค่ะกราบนมัสการค่ะ
เจริญพรจ้ะ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพระอาจารย์ขอนแก่นนะคะเพิ่นเคยให้แนวทางนนทิยาอยู่ตั้งนานแล้วนะคะแต่ว่าเข้าพรรษาเพิ่นบ่ให้นะคะเพิ่งเพิ่นจะมาให้เพิ่งจะมาให้นะคะงวดนี้งวดแรกนะคะพระอาจารย์บอกว่าเข้ามาสี่งวดติดนะคะสี่งวดติดหรือสี่งวดซ้อนนะคะงวดที่ผ่านมานี่เข้าสามตัวโต๊ดกับสองตัวบนสูตรนี้เป็นบนอย่างเดียวหรือคลิปนี้เป็นบนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่างนะคะ งวดที่ผ่านมานี่เข้า สี่สี่ศูนย์ เพิ่นตัด สี่ศูนย์ กับ สี่สี่ นะคะเลขออก สี่สี่ บนหรือ ศูนย์สี่สี่ นะคะเข้าโต๊ดนะคะแล้วก็เข้าสองตัวบนนะคะสำหรับงวดนี้งวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดเป็นบนอย่างเดียวเลขสามตัวมีสามชุดคือ เก้าหนึ่งสอง แปดหกสอง เก้าหนึ่งหก นะคะน้ำหนักเท่ากันนะคะสำหรับเลขสองตัวหนึ่งหกหนึ่งเก้า เก้าเก้า หกหก แปดแปด สองสอง หนึ่งหนึ่ง เก้าสอง นะคะน้ำหนักเท่ากันทุกตัวเป็นบนอย่างเดียวนะคะ สำหรับเลขหาตัวมาสามตัวบนหรือห้าตัวมาสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งมีเก้า มีหนึ่งมีสอง มีแปดมีหกนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ จดไว้แคปหน้าจอไว้กันพลาดกันลืมนะคะนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีแนวทางของพระอาจารย์ขอนแก่นนะคะ